เราไม่สามารถ จะ มองสุขภาพเป็นต้นทุนได้แล้ว เราก็มองเรื่อง เวลาที่เราเริ่มเร็วกว่าเป็นต้นทุนละกัน vlog อยู่โรงพยาบาลกันสักหนึ่งวันเป็น vlog ที่ไม่เคยทำอันนี้ผมเริ่มถ่ายตอนกลางคืนเขาก็มาเจาะเลือดไปดูค่าเลือดกันก่อนเลยนะ ตื่นเช้ามาก็คือว่าถูกเรียกตัวไปทำอัลตราซาวด์หัวใจซึ่ง คุณหมอให้นอนตลอดเลย แต่ว่าเราก็มีดื้อมาทำงานบ้าง มีผู้ป่วยกินหมูกรอบ วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีส่งหมูกรอบมาให้คนป่วยอย่างเรานะครับ แจมแมวสิครับแบบนี้ ดูหมูกรอบเขา ก็คือ ทอดมาอย่างนี้เลย หลังกินหมูกรอบเราก็มาเรียนออนไลน์กันหน่อย แล้วก็วันนี้เป็นอะไรกับหมูไม่รู้ สั่งหมูมากินทั้งวันเลย อันนี้เป็นหมูย่าง อยู่โรงพยาบาล EP 4 EP นี้ผมไม่ตัดต่อนะ เพราะว่า ไม่ไหวเลยอยู่บน ICU เนื่องจากว่าตอนอยู่ที่ชั้นล่างใช่ไหมที่เราทำมา3 EP กัน EP 4 เราขึ้น ICU เพราะว่า หัวใจ ขอใช้คำว่า มีปัญหานิดหน่อย ก็เลยต้องขึ้นมาใช้เครื่องที่เขาใช้บน ICU รักษาไประดับหนึ่งแล้วทุกคนไม่ต้องห่วงดีขึ้นแล้ว คุณหมอเขาก็ ปรับน้ำปรับยาผม พอดีว่ายาเก่ามียาที่แบบ ช่วยไม่ได้แล้วด้วย ก็เลยต้องมาปรับยากันใหม่ EP 5 ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ป่ะตอนนี้ก็เอาเข็มออกกัน แล้วก็กินข้าวกันก่อนกลับ แล้วเราก็ฟังพยาบาลอธิบายยาอะไรเรียบร้อย แล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านกันเลยป่ะ และแล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับผม อยู่ๆก็ได้กลับไปโรงพยาบาล เพราะว่าเป็นสโตรก EP 6 ดีขึ้นนิดนึงแล้ว ทุกคนคือเมื่อกี้หมอมาบอกว่า ไอยาสลายริ่มเลือดอะที่ให้ผ่านทางเส้นเลือดตรงเนี้ย มันเริ่มถึงระดับที่ดีแล้ว เดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเป็นยากิน แล้วเราก็จะได้ออกจาก ICU วันนี้ แล้วก็ลงไปอยู่วอร์ดธรรมดากัน หลังจากที่ผมเข้าโรงพยาบาลไปนานมาก ผมก็ได้ออกมาสักที ตอนแรกเข้าไปแล้วก็กลับเข้าไปใหม่ ในที่สุดวันนี้ผมก็ได้ ออกมาแล้ว ไปซื้อทองปีนี้ให้ครบ3 บาทกันทุกคน ซึ่งวันนี้ผมจะมาซื้อทองเพิ่ม1 สลึง วันนี้ราคาทองอยู่ที่เท่านี้นะครับ ได้รับมาแล้วครับ ทองแท่ง1 สลึงของผมวันนี้ แล้วปีนี้ผมก็เก็บทองครบ3 บาทตามที่ตั้งใจแล้ว